โอ้ยกระเด็นกระเด็นหมวยผมเปียก โอ้ยหมวย สวัสดีค่ะ หมวยสวยอ่ะ พอนั่งด้วย พอนั่งด้วยนะ พอนั่งด้วย โอ้โห ไอ้ เท่สุดปะล่ะ อืมเท่สุดมาบตาพุดบอกอ่ะ ไงล่ะ ค่ายมวยเหรอ นี่คือค่ายมวยยังไงก็ไม่รู้ว่าก่อนเชื่อ เป็นค่ายมวยเหรอครับ การอุทยาน เดี๋ยวออกไปสแตมป์พาสปอร์ตกันครับ บริการอุทยานแห่งชาติ หญ้า เดี๋ยวเราจะไปสแตมป์พาสปอร์ตก่อน สวัสดีครับ
เอาเข้าช่องเหรอมันไม่มีที่ว่าง อ่ะ ติดต่อนะคะ
สวัสดีครับ ขออนุญาตสแตมป์พาสปอร์ตหน่อยครับ
อ่า
ครับผม ข้างบนมีเป็นที่จุดกางเต็นท์ได้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ค่าบริการกางเต็นท์เท่าไหร่อะครับ
คนละสามสิบบาทต่อคืนค่ะ
คนละสามสิบต่อคืนอ๋อแล้วถ้า มีมีเต็นท์ของอุทยานให้เช่าไหมครับ
มีเป็นของเอกชนค่ะ
อ๋อ ราคาเท่าไหร่ไม่ทราบครับ
อ่าเต็นท์ขนาดสองคนราคาร้อยห้าสิบ
อ๋อ
แล้วก็เต็นท์ใหญ่ราคาห้าร้อยค่ะ พักได้ห้าคน
โอเคโอเค ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ได้แล้วครับสแตมป์ อุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าหมู่เกาะเสม็ด ดูคึกคักดีเนาะ เจ้าหน้าที่ที่เนี่ย ดูเยอะดีอ่ะ
เห็นที่มันมีอยู่สองคน
เออที่นี่ดูเยอะดูคึกคักดี ถ้ากางเต็นท์ก็สามสิบบาทต่อคน มีเต็นท์ให้เช่านะแต่ไม่ใช่ของอุทยานเป็นของเอกชน เท่าไหร่นะเมื่อกี้ที่ถาม ร้อยห้าสิบบาทใช่ เมื่อกี้ค่าเข้าอุทยานเท่าไหร่นะร้อยสิบใช่ไหม เดี๋ยวอ่ะ เยอะเนาะแบบนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนี่ เส้นทางศึกษาธรรมชาติบ้านพักท่องเที่ยวอยู่ซ้ายมือ ศึกษาธรรมชาติตรงไป เขาบอกว่าโค้งอันตรายเพราะงั้นให้เราตรงไปเราอย่าไปเลี้ยวโค้ง ห้ามให้อาหารลิง มีลิงด้วยน้องหมวย ทางก็ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ แต่รถสวนกันได้พอพอสวนกันได้ แต่ต้องชะลอ ตรงนี้ก็จะเป็นโค้งหักศอกลงในทันทีในบัดดล
อืมข้างหน้า
โอ้มุมนี้สวยนะ
อันนี้
โค้งหักศอกแล้วก็ทางลาดลงด้วยใช้เกียร์กลาง ใช้เกียร์กลาง ลานกางเต็นท์ได้ทั้งซ้ายและขวา ท่าเรือแหลมหญ้าไปท่าเรือก่อนแล้วกัน ขวามือ จอดได้โอ้จอดได้ริมหาดเลยเว้ย จอดได้ริมหาดเลย โอ้โหกางเต็นท์กันตรงนี้เลยนะกางกันตรงลานจอดรถเลยเนี่ยนะ
น่าจะขึ้นไปถ่ายพระอาทิตย์ตก ดูแลดูแลกูไหลกูไหลกูไหล เดินไปเรียบเนี่ยแล้วก็ตรงเนินใช่ไหมมันจะสุดเนินดินทางให้เขา
อุ้มหมาไปได้ไหมคะ
ฮะ
อุ้มหมาไปได้ไหม
หมาตัวใหญ่ไหมล่ะฮะ
ตัวเล็กๆค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
ไม่ได้ ถ้าจะชมวิวทางฝั่งนี้ครับจะมีขายข้าวแล้วก็
ขอบคุณค่ะ
มีเจ้าถิ่นไหม มีเจ้าถิ่นไหม เจ้าถิ่นของเจ้า ร่องไม้ ร่องไม้เดี๋ยวตกร่อง เออคราวหน้ามากางเต็นท์นอนดีกว่า
อุ๊ย friend
เว้ยเดี๋ยวทักทายกันหน่อย say hello กันหน่อยเว้ยเดี๋ยวหนูจะ say hello เพื่อนข้างหน้าหน่อยเนี่ย
เร็ว my friend ก่อนเร็วลิชา
ทายไม่เฟ้นก่อน
my friend ก่อนเร็วลูก
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ ค่ะ
ตัวเมียแล้วครับเนี่ย
เนี่ยครับมาเหมือนกันเลย
อันนี้ก็ตัว ตัวเมียเหมือนกัน
เอ้ยรักกันไหมลูก
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องหมวยค่ะ กี่ขวบแล้วครับเนี่ย
สองครับ
โอ้ยพี่หมวยแล้ว
โอ้นี้ อันนี้หกแล้วให้ห้าหรือหก
หกแล้ว จะหกละ
จะหกแล้ว
ชื่อน้องอะไรคะเนี่ย
มีตังครับผม
น้องมีตัง อันนี้พี่หมวยลี่
หนูก็มีหนี้ค่ะ
<laughs>
เราจะไปดูพระอาทิตย์ตกดิน นั่งไหมสินค้าเนี่ยแบนๆนั่งได้ไหมล่ะ เอาไหม ไม่เอาดีกว่า แจ่มจ่อมแจ่ม จ่อมแจ่มจ่อมแจ่ม จ่อมแจ่มจ่อมแจ่ม มาเร็ว อ่ะทำไมน่ะ โอ้ไม่กล้าเดินอ๋อร่องมันห่าง ตกร่องขาตกร่องร่องมันห่าง
ไปครับ อ่า อ่าโอ้หนูแค่นี้ชิวๆสิวๆสบายสบายหนูอะ บันไดแค่นี้ อ่า
อ้าวเดินเองค่ะไปจำแจมเนี่ย
จับมา ขาตรงนี้มา นี่มา นี่เร็ว ไว้ เอาครับมาครับ เออสวยมากสวยเว้ยสวยจังมาตรงนี้ตรงนี้มาไหน มา นี่ มาตรงนี้ ขึ้นมา ขึ้นมา โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย หวยต้องเปียกแน่ๆเลยอ่ะเพราะว่า ไป เร็วขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วเร็ว เร็ว ขึ้นมาแล้ว มา ขึ้นมาแล้วเรามาดูขึ้นกัน มาเร็ว โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วไปเร็วไป เปียกเปียกเปียกขึ้นมา ไว้ล่องหางล่องหางมาเดินได้เหรอมาเดินได้ไหม มันตกสนุกก็จะตกหน่อยอ่ะ โอ้ยปี๊ดปี๊ดปี๊ดเครื่องหกร้อยซีซีปี๊ดเลย ปี๊ดโอ้โหเป็นไงแล้ว เป็นไงแล้ว ใต้สะพานเลย ใช่ไหมครับนี่มันเปื้อนพอละ อะไรเนี่ย นกอะไรเนี่ย นกอะไรหมวย จุดมุ่งหมายเราอยู่โน่นข้างหน้าโน่นดูพระอาทิตย์ตก เราหมายดูไหมโอ้โห เที่ยว มันเที่ยวมันเที่ยว มันเที่ยวน้องหนู ไม่ได้พอแล้วผมคุณรู้แล้ว ว้าว สวยจัง สวยจัง
เดินไหมเดินฟุ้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 น
เดินลองเดินดู ไป เอ๊ะขึ้นทางนี้ มา โอ้ยมาเครื่องหกร้อยซีซีโอ้โหนี่ไงหกร้อยซีหกร้อยซี หกร้อยซี ไปขึ้นไป ขึ้น หาทางเดิน เดิน โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว มาโอ้ย มา มา
Tong tong lele lulu mayang.